สวัสดีครับกลับมากับผมนะครับบาร์ repower นะครับวันนี้มาอยู่กับเจ้าคันนี้นะครับจริงๆมีความชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับใครๆก็รู้จักนะครับรุ่นนี้นะครับ Volkswagen Scirocco R ครับนะครับผม Volkswagen Scirocco เนี่ยนะครับก็แน่นอนครับถ้ามีคำว่า R ขึ้นมานะครับก็คือเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเราพามารู้จักกับ Volkswagen Scirocco มากขึ้นนิดหนึ่งนะครับเจ้า Volkswagen Scirocco เนี่ยรุ่นนี้นะครับเป็น generation ที่สามนะครับและคนที่ออกแบบเจ้ารุ่นนี้นะครับผมต้องบอกได้เลยว่ามีตำนานมายาวนานด้านการออกแบบรถยนต์นะครับนั่นก็คือโจเจโตจูเจโร่นั่นเองนะครับผมเขาเคยออกแบบอะไรให้บ้างนะครับเขาเคยออกแบบ bmw เอ็ม วัน นะครับรถตัวแข่งของ bmw นะครับ Alfa Romeo รุ่นท็อปๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่ติดตาตึงใจนะครับและผลงานการออกแบบของเขานะครับซึ่งผมชอบมากนั่นก็คือ จี ที อาร์ ห้าสิบ ปี Generation สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับผมสำหรับตัว Volkswagen นะครับ Scirocco เนี่ยจริงๆแล้วนะครับเขามีทั้งหมดประมาณสามเครื่องยนต์ครับจะมีเบนซินสองเครื่องนะครับก็คือ หนึ่งจุดสี่ ที เอส ไอ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัว R เนี่ยจะเป็น สองจุดศูนย์ ที เอส ไอ ที่มีแรงม้าจากโรงงานถึง สองร้อยหกสิบห้า แรงม้าครับแล้วก็จะมีอีกเครื่องยนต์หนึ่งนะครับก็คือจะเป็นดีเซลก็คือ สองพัน เหมือนกันนะครับที่ รหัสก็คือ ที ดี ไอ นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับวันนี้ Scirocco R เนี่ยนะครับต้องการเพิ่มสมรรถนะนะครับในการขับขี่นะครับแล้วก็ตอบโจทย์ด้วยการที่ว่าโชคเดิมของเขานะครับอย่างที่ผมเคยเรียนไปเป็นโชคไฟฟ้านะครับซึ่ง KW เนี่ยมีตรงมาจากโรงงานเลยนะครับก็คือ KW เอ่อ DDC Plug and Play นะครับอ่ะเรามาดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัว Plug and Play เนี่ยนะครับเราจะสามารถดูได้จากตรงนี้นะครับแล้วก็ DDC Plug and Play ก็คือหมายถึงเดิมของเขาเนี่ยเป็นโชคไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถเสียบติดเข้าไปนะครับแล้วก็พร้อมที่จะกดโหมดนะครับปรับได้ตาม controller นะครับที่มีอยู่ในรถเดิมได้เลยนะครับก็แน่นอนครับ DDC Plug and Play เนี่ยเรามีรีวิวไปแล้วใน bmw เอ็ม โฟร์ นะครับใน เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวมาดูกับรถระดับตำนานที่คนออกแบบนะครับผมประทับใจมากนะครับก็ระดับระดับโลกเลยนะครับจริงๆเขามีบริษัทของเขานะครับชื่อ Ital Design นะครับซึ่งเป็นคนจากประเทศอิตาลีนะครับนะครับแต่ว่าวันนี้มาโฟกัสที่ Volkswagen นะครับ Scirocco R นะครับใน KW DDC Plug and Play นะครับจะขับออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม อ่าสวัสดีครับกลับมานะครับกับ Scirocco นะครับ Gen สาม อย่างที่ผมบอกไปเนาะ นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองขับ นะครับ DDC ดูนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัว นะฮะ เอ่อที่เป็น Scirocco R นะครับสองร้อยหกสิบห้า แรงม้า นะครับพื้นฐานเนี่ยนะครับอย่างที่เคยกล่าวไปแล้วนะครับก็คือคนออกแบบเนี่ยคือจูเจโร่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนออกแบบในก๊อปด้วยนะครับก็คือก๊อป Mark วันนั่นเอง นะครับผมแล้วก็ยังเป็นคนออกแบบรถ เอ่อ ดี เอ็ม ซี นะฮะถ้าใครจำได้นะฮะในรถที่พาไปในอนาคตได้นะครับก็เปิดวิงต่างๆนะครับพร้อมกับ คอลเลกชันของเขามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นออกแบบร่วมกับไซโก้นะครับรวมถึงรถสปอร์ตนะครับก็ยังมีการออกแบบยางนะครับสมัยก่อนนะถ้าคนจำได้ก็ ยางเฟเดอร์สไตล์นะครับจากประเทศฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับก็เขายังเป็นคนนะครับออกแบบลายแก้มยางนั่นเองอ่ามา ขอ ลองขับหน่อยนะครับผม อ่า มา ปึ๊บโอ้โห โอ้โหอ่าก็ เอ่อออกตัวได้มั่นใจนะครับแล้วก็ นะจริงๆแล้วผมว่ายังไงโฟล์กนะครับ Scirocco ก็ยังเป็นรถที่สวยนะครับทุกยุคทุกสมัยของจริงนะครับนะปัจจุบันผมว่าก็ยังดูสวยมากนะครับอ่าแต่ถ้านับจริงๆแล้วเนี่ย อืมเอาเอาเดิมนะฮะผมว่าจริงๆแล้วอ่ะ ก๊อปขับดีกว่า นะครับโฟล์กอปขับดีกว่าฮะซึ่งโฟล์กอปก็เป็นอีกหนึ่งในรถที่เรียกว่าเป็นตำนานของ sleeper car ละกันนะครับรถ sleeper car ก็คือรถที่ดูไม่มีอะไรนะฮะแต่วิ่งออกมาทีก็บอกได้เลยว่าลองจากอะไรเงี้ยนะฮะเมืองนอกเขาก็จะเรียกว่า sleeper car อ่าครับ ความเร็วต่ำ เจอฝาท่อหน่อย นะครับ ฮึอ๋อ ก็เก็บรอยต่อได้ดีมากนะฮะ เก็บรอยต่อได้ดีมาก อืมนะฮะพวงมาลัย handling เนี่ยนะครับเลี้ยวเนี่ยเอ่อรู้สึกว่า กระชับมากนะฮะรู้สึกว่ากระชับมากแต่ว่าด้วย Scirocco เนี่ยจริงๆผมว่า เอ่อก่อนหน้านี้เลี้ยวไม่ดีเท่านี้นะนะฮะก็ น่าจะเลี้ยวดีขึ้นนะครับความเร็วต่ำดีขึ้น มาขอกดเพิ่มทีนึงปึ๊บ โอ้โห นะฮะก็ขับสนุกได้มากขึ้นแน่นอนนะฮะก็สำหรับ Scirocco R นะครับแล้วก็คลิปรีวิวดีๆจากทาง Repower นะครับ เอ่อเราจะพยายามมารีวิวสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นตกแต่งรถยนต์นะครับสวิตรถยนต์ต่างๆนะครับก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางของเรานะครับทาง YouTube Channel ช่องทางนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วสำหรับใครที่สนใจของแต่งนะครับก็มีอีกหนึ่งช่องทางที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท repowerthailand ดอท คอม ครับอ่ายังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับผมกับเจ้าคันนี้ผมบอกได้เลยว่าขับดีขึ้นเยอะครับสำหรับ KW DDC พี แอนด์ พี Plug and Play นะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ